สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเราคน Great ทั้งหลายนะคะ พวกเรา Great in what we do เพราะพวกเราฟังลูกค้าเก่งค่ะ พวกเราเข้าใจตลาดจนเราสามารถที่จะหาสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ได้นะคะ แต่ถามว่าเท่านี้พอหรือยังคะ ยังไม่พอค่ะ วันนี้ค่ะเราจึงมีเครื่องมือและมี tool พิเศษค่ะ มาช่วยให้พวกเราเก่งแล้วก็ชนะได้ง่ายขึ้นนะคะจำได้ไหมคะ เราเคยบอกว่าลูกค้าจะซื้อเรามากขึ้น มีแนวโน้มถึง สี่ เท่านะคะ ถ้ามีคนอื่นแนะนำแทนเรา และถ้าสินค้าและบริการนั้นถูกรีวิวออนไลน์ ด้วยคนที่ไม่ใช่เจ้าของสินค้านะคะ คนที่เห็นมีแนวโน้มที่จะเชื่อถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองตัวเลขนี้บอกอะไรเราคะสองตัวเลขนี้บอกว่าการที่เราจะขายของได้ง่ายขึ้นและมากขึ้น คือการที่ให้คนอื่นมาพูดและขายของแทนเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นตอนนี้พวกเราอยู่ใน REFERRAL MARKETING ถูกที่ถูกทางถูกเวลามากเลยค่ะ เพราะพวกเราขายของแทนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้อูเคยแนะนำไปว่าการขายของแทนกันเนี่ยนะคะ สามารถทำได้โดยการให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเพื่อน หนึ่ง แอล ซี ดี หนึ่ง segment และ หนึ่ง ประโยคเปิดเท่านั้น แต่เท่านี้ค่ะยังไม่พอค่ะ เพราะว่าการแข่งขันบนโลกเราทุกวันนี้ค่ะ มันมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ แต่ REFERRAL MARKETING ช่วยเราไปถึงออนไลน์ได้เลยค่ะ เรามาดูเคสกันก่อนดีกว่าค่ะว่าการใช้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ช่วยขายของให้เพื่อนทำยังไง
ค่ะเห็นผมทองแบบนี้นะคะปัดก็เลยต้องไปทานอาหารที่ร้านอาหารอิตาเลียนของเพื่อนค่ะด้วยความที่เนตูโน่ค่ะเป็นแบรนด์จากอิตาเลียนค่ะก็เลยเอาเนตูโน่ไปฝากเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านนะคะแล้วก็บอกเพื่อนว่าขวดเล็กขนาดนี้นะล้างแล้วมือสะอาดกลิ่นคาวอาหารไม่เหลือติดแล้วก็แถมยังมือนุ่มด้วยเพื่อนก็เลยหยิบแล้วก็ลองเอาไปให้เชฟอะค่ะที่ทำอาหารอยู่ได้ลองล้างมือแล้วตัวเองก็ล้างด้วยแล้วเขาก็พบว่าเป็นแบบนั้นค่ะจากขวด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะลองใช้เสร็จแล้วเขา add ไลน์แล้วก็ไปสั่งซื้อสามลิตรกับพี่โตทันทีเลยค่ะ
และนี่แหละค่ะอ่ะ ปรบมือด้วยค่ะกับเคสที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะคะ และนี่นะคะคือผลของการใช้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ร่วมกันค่ะ วันนี้ค่ะมีเรื่องที่อยากจะรณรงค์และให้เพื่อนๆใช้ออนไลน์ใน REFERRAL MARKETING กันอย่างถูกต้องนะคะ ก็คืออยากที่จะให้เพื่อนๆค่ะ สนใจในการเขียนรีวิวและ Testimonial นะคะทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญคะ เพราะรีวิวและ Testimonial แนะนำสินค้าและบริการให้เราได้และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ซื้อสินค้าไม่ว่าจะซื้อส่วนตัวหรือซื้อให้บริษัทนะคะ เขามองหาออนไลน์รีวิวและเชื่อถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วเราไม่ควรพลาดนะคะ เริ่มต้นค่ะด้วยการ เข้าใจสินค้าและบริการเรียนรู้นะคะ แล้วนำสินค้าและบริการของเพื่อนค่ะ ไปเขียน เขียนแบบไหนคะ เขียนด้วยมุมมองของเราและภาษาของเรา เขียนที่ไหนคะ เขียนในโปรไฟล์ของเรา แล้วทำยังไงต่อ แชร์ค่ะ แชร์ด้วยโซเชียลมีเดียของเรา ด้วยอะไรก็ได้ที่เราถนัด เพื่ออะไรคะเพื่อให้คนที่เขาเห็นนะคะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชื่อและสนใจในสินค้าของเพื่อนเรา จากคนที่เขามีความเชื่อถือแล้วก็รู้จักเราอยู่แล้วนะคะ และก็อีก tool หนึ่งนะคะที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือ Google Business Profile ค่ะ ตัวนี้เครื่องมือฟรีแต่ทรงพลังมากของ Google นะคะ ง่ายๆค่ะ ให้พวกเราเข้าไปใช้นะคะ ใส่ข้อมูลสินค้าและบริการของเราให้ครบชื่อที่อยู่สินค้าและบริการวิธีการติดต่อ และที่สำคัญค่ะ ข้อ สาม บอกเพื่อนๆเราทุกคนในนี้นะคะ ให้เขียนสินให้เขียนรีวิว แล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะ ว่าสินค้าและบริการเป็นยังไง ทุกคำพูดทุก rate ทุกดาวที่เราได้ จะทำให้โลกนี้รู้ว่าเรามีตัวตนทำให้โลกนี้รู้ว่าเรามีสินค้าและบริการที่ดีแค่ไหน และทำให้คนที่มาอ่านและ Google ยอมรับเราโดยปริยาย เราจะมองหาได้ง่ายขึ้น Google จะทำให้เราเห็น และคนอื่นจะหาเราได้ง่ายขึ้น ลองดูรูปนี้นะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเราทุกคนในห้องนี้ เรียนรู้สินค้าและบริการ และเขียนรีวิวแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันด้วยมุมมองของพวกเราเองนะคะ จะทำให้พวกเราค่ะอย่างน้อย เราจะมี ห้าสิบ รีวิวที่เชื่อถือได้ที่ใช้งานได้ถูกไหมคะ เพราะว่าเราเขียนจากความเข้าใจและจากพวกเราเอง มันก็จะทำให้พวกเราค่ะ แน่นแฟ้นทั้งออฟไลน์ที่พวกเราแนะนำสินค้าและบริการให้กันอยู่แล้ว ออนไลน์ที่พวกเรามีข้อมูลมาเพิ่ม ที่เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์และใช้ได้ ดังนั้น สี่เท่าในการปิดการขายไม่ยาก และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เราแนะนำจะซื้อสินค้าเราก็ไม่ยากเช่นกัน วันนี้ค่ะทิ้งท้ายนิดนึง เรียนรู้สินค้าและบริการของเพื่อนกันนะคะ ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เรียนรู้ในการเขียนรีวิว เขียน testimonial ให้เพื่อน แล้วพวกเราค่ะก็จะรวยรวยรวยไปด้วยกันค่ะ